ปิดแฟชั่นคุณหมอเซเลบหมอสองนพรัตน์คุณหมอศัลยกรรม top 5 ของประเทศไทย เจ้าของนพรัตน์คอสเมติกคลินิก คลินิกศัลยกรรมตกแต่งเฉพาะทาง มากับลุคชิวๆที่ใส่เข้าคลินิกในลุคนี้ เสื้อผ้าที่ใส่จาก nccclinic นาฬิกา richardmille RM67-01 Ultra Thin Factory Diamonds ราคาซื้อขายบนเว็บ Watch Connect อยู่ที่ประมาณ 11 ล้านบาท กระเป๋าสตางค์ Hermes Black Shiny Alligator Burn Wallet Palladium Hardware ราคาประมาณ 400,000 บาท รองเท้า Loro Piana 360 LP Walk Active Leather Trim Witch ราคาประมาณ 29,400 บาท ซิลิโคนจาก nccclinic ราคาคู่ละ 280,000 บาท สมุด Booking Calendar Q ชิ้นเดียวในโลก รถ Lamborghini Aventador Roadster LP 700-4 ราคาไม่รวมออปชั่น 38 ล้าน5แสนบาท ทะเบียนรถประมูล หมวดอักษรดชดาชอช้าง 42 กรุงเทพมหานคร มูลค่าราวๆ 4 ล้านบาท